มาพร้อมกันหรือยังครับ ก็เดี๋ยวจะชี้แจง กรณีความสับสนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดี ของกรณีการเสียชีวิตของน้องแตงโมหรือน้อง ภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือน้องแตงโมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับกว่าประมาณเกือบ4 เดือนด้วยกันที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวขอชี้แจงนะครับว่า เรื่องการดำเนินคดีนะครับ การดำเนินคดีอาญาในการฟ้องตรงเองเนี่ย เราจะมีการประชุม ทีมงานเนี่ยสรุปรวบรวมพยานหลักฐานที่มีทั้งหมดทั้งพยานบุคคล พยานนิติวิทยาศาสตร์นะครับพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบาดแผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องยา นะครับเกี่ยวกับเรื่องวงจรปิดนะครับ แล้วก็อีกหลายส่วนด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์นะฮะหรือน้องแตงโมนะฮะ เราจะสรุปกันช่วง เย็นๆในวันที่14นะครับ แล้วก็จะมีทีมกฎหมายทั้งหมด3ทีมด้วยกันคือทีมของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมของทีมคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับทีมของพรรคไทยศรีวิไลนะครับ แล้วก็ทีมของท่านชนบทสุประศรีนะครับ ทั้งหมด3ทีมด้วยกันแล้วก็จะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องการตรวจร่างคำฟ้อง ที่วันที่13นี้พี่อัจฉริยะไปปรึกษาท่านอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกานะครับ เป็นคนตรวจร่างคำร้องนะครับคำฟ้องนะฮะว่า คำฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา289หรือ290ซึ่งเราจะต้องมาถกกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะฟ้องมาตราไหนดี เราจะฟ้องมาตรา290กรณีทำร้ายร่างกายให้ถึงแก่ชีวิตเชื่อมมาตรา289วงเล็บ7ได้หรือไม่ ต้องไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาด้วยเพราะว่าถ้าเราฟ้องอัตราโทษต่ำเนี่ยแล้วถึงสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นฆาตกรรมเนี่ย ศาลจะลงโทษได้ไหมก็ต้องไปดูคำพิพากษาเก่า แต่กรณีฟ้องตามมาตรา289วงเล็บ7เรื่องฆาตกรรม นะครับแต่ปรากฏว่าหลักฐานมันไปไม่ถึงไปแค่อุบัติเหตุเนี่ย ตามวิธีพิจารณาความทางอาญาเนี่ยมันสามารถลงโทษต่ำกว่าคำฟ้องได้นะครับ แต่ในกรณีที่ศาลยกฟ้องนะครับกรณีการฟ้องกลับเรื่องฟ้องเท็จพวกนี้ เราก็จะต้องตรวจดูว่า1พยานหลักฐานที่เราได้มาเนี่ยมีที่มาที่ไปไหมนะครับ พยานบุคคลเนี่ย เป็นพยานที่ชอบด้วยกฎหมายไหมแล้วก็ให้การไปตามความเป็นจริงไหมนะครับ พยานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเท็จไม่ได้อยู่แล้วพยานที่มีที่มาที่ไปเนี่ยมันเท็จไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โจทก์เนี่ยกับคนเบิกความเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเบิกความโดยสุจริตหรือไม่นะครับ ก็จะต้องเขาเรียกว่าต้องการฟ้องกลับเนี่ยมันไม่ใช่ฟ้องกลับง่ายๆได้ง่าย ๆนะครับ ส่วนโจทก์ส่วนจำเลยเนี่ยจะฟ้องกลับได้ไหมฟ้องกลับได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอคดีหลักนะครับรอคดีหลักเพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างรอบคอบนะครับเพื่อให้คุณแม่ปลอดภัยแล้วก็การเบิกความครั้งนี้นะครับ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยเป็นคนเบิกความแทนคุณแม่น้องแตงโมทั้งหมดนะครับ ส่วนผมเองก็เป็นพยานนะฮะมีหลายคนเป็นพยานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยานเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับแล้วก็ ไม่ให้เขาฟ้องกลับได้นะครับ นั่นคือคดีอาญานะครับส่วนคดีแพ่งนะครับ ส่วนคดีแพ่งเนี่ยเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานศพนะครับการจัดงานศพในส่วนของ3วันสวดการเผาศพนะครับแล้วก็ เอกสารตรงนี้เราต้องรอได้จาก ผู้จัดการส่วนตัวของคุณอ้ำพัชราภานะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของน้องแตงโมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้บ้านหนี้รถนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆหลายอย่างที่เป็นหนี้ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายเนี่ยนะครับก็ต้องรวบรวมทุกอย่างให้ครบถ้วนในการฟ้องแพ่งนะครับ ซึ่งเราฟ้องแพ่งเนี่ย จากการที่เราคำนวณรายได้ก็น่าจะ รายได้ตั้งแต่อายุ37ถึงอายุ50เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ200ล้านแต่เราฟ้องประมาณ100ล้านนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศาลก็จะให้แค่ครึ่งเดียวนะครับนั่นคือฟ้องแพ่งแต่ฟ้องแพ่งเนี่ยจะตามฟ้องอาญาเดิมทีอยากจะฟ้องพร้อมกันแต่กลัวว่าเอกสารราชการจะยังได้มาไม่ครบนะครับ แต่ส่วนในส่วนของพยานหลักฐานทางคดีอาญาเนี่ย ตอนนี้นะครับในช่วงที่เรากำหนดมาตราได้ว่าเราจะฟ้อง289ฆาตกรรมหรือฟ้อง290ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นการทำร้ายร่างกายให้เกิด ทำให้เกิดการเสียชีวิตเนี่ย เรากำลังคำนวณอยู่ว่าเราจะฟ้องมาตราไหนเพราะมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องว่ามันจะเชื่อมโยงกันได้ไหมไม่ว่าจะเป็นการฟ้องมาตรา290แล้วบรรยายฟ้องเป็นมาตรา289วงเล็บ7นะครับก็ เราต้องไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาของทีมกฎหมายต้องดูกันให้รอบคอบนะครับดูกันให้รอบคอบนะฮะรอบด้าน แล้วก็พยานเนี่ย พยานในส่วนของเรื่องใบพัดเอ่ยบาดแผลเอ่ยต่างๆเนี่ยเราประชุมกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับ การประชุมรอบนั้นเนี่ยมีทีมของพรรคไทยศรีวิไลทีมของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมแล้วก็ชมรมแล้วก็ทีมของท่านชนบท แล้วก็ทีมของนายแพทย์ธวัชชัยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยนะครับ วันนั้นเราประชุม เรื่องพยานหลักฐานนะฮะแต่ไม่ได้ประชุมกันเรื่องสำนวนณวันนั้นเนี่ยคุณแม่แตงโมเนี่ย ก็เกรงว่ามันหลายชั่วโมงก็เลยไม่อยากให้มานะฮะเพราะว่าคุณแม่ก็จะรับข้อมูลเยอะๆมากไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ยังอยู่ในช่วง ความเศร้าซึ่งยังรับข้อมูลอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอความกรุณาสื่อมวลชนนะครับ ทุกช่องนะครับ อย่าโทรไปหาคุณแม่ โดยส่วนตัวเพราะว่า ในเรื่องข้อกฎหมายเรื่องแง่กฎหมายบางทีคุณแม่อาจจะอธิบายได้ไม่ครบถ้วนนะครับเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยทีมกฎหมายทีมทั้งหมดเนี่ยเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันก็ได้เซ็นมอบอำนาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันด้วยความมั่นใจได้ครับว่าฟ้อง 100% นะฮะเพียงแต่ว่ามาตราไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาตราไหนอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็พยานเกี่ยวกับเรื่องพยานที่จะต้องมีการรับรองจากส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นพยานจาก ราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพยานมือถือของน้องแตงโมเนี่ย เมื่อส่งกลับมาแล้วเนี่ย พยานเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายเป็นคลิป เป็น GPS ของมือถือน้องแตงโมเนี่ย จะต้องได้รับการรับรองจากกรมสอบสวนคดีพิเศษก่อนจะมาเป็นพยาน ในส่วนของจะเบิกความเป็นพยานต่อชั้นศาลได้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เรารอคือพยานผ้า ที่บังแจ็คเนี่ยส่งไปให้คุณหมอพรทิพย์นะครับและณปัจจุบันกรรมาธิการของคุณหมอพรทิพย์เนี่ย ทำหนังสือไปถึงอัยการ จังหวัดนนทบุรีนะฮะว่าจะรับหลักฐานนี้ไว้ในสำนวนหรือไม่ถ้าไม่รับเนี่ยกรรมาธิการถึงจะส่งมอบคืนคุณแม่แล้วคุณแม่ก็จะมอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษไปตรวจ DNA นะครับ แล้วก็หลักฐานที่สำคัญที่เราจะต้องร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรมในชั้นสืบพยานคือ หลักฐาน GPS มือถือของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสัญญาณมือถือของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ว่าเขาพูดคุยอะไรกันนะฮะว่าแต่ละจุดแต่ละจุดอยู่ตรงจุดไหนนะครับ แล้วยังมีอีกหลายส่วนที่เราจะต้องเชื่อมโยง เพราะถ้าเราเชื่อมโยงได้ครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดแล้วปรากฏว่าเราไปฟ้อง290เรื่องทำร้ายร่างกายแล้วสถานการณ์จริงๆมันเกินกว่าทำร้ายร่างกายเนี่ย ศาลจะลงโทษได้ไหมเพราะว่า ทำร้ายร่างกายมันอัตราโทษ 3-15 ปีแต่ถ้ามาตรา289ฆาตกรรมเนี่ย อัตราโทษมันประหารชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตามคำพิพากษาเก่าเนี่ยจะต้องไปตรวจดูก่อนนะฮะว่าถ้าเราฟ้องต่ำเราไปลงโทษสูงเนี่ยจะทำได้หรือไม่นะครับ ก็ ทำกันเอาเป็นว่าทีมงานนี้ไม่น้อยกว่า30คนนะฮะ หลายหัวนะครับ แล้วก็ไม่มั่วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่14เนี้ยเรานัดคุณแม่ แล้วก็ทั้ง 3-4 ทีมงานเนี่ยประชุมพร้อมกันช่วงเย็นนะครับแต่คงไม่บอกนะครับว่าสถานที่ไหนนะครับ ไม่บอกนะฮะสถานที่ไหนนะฮะสถานที่ไหนนะครับ เพราะว่า มันต้องประชุมกันให้เรียบร้อยก่อนนะฮะทำอะไรต้องรอบคอบแต่ยังไงก็ต้องฟ้องครับเพราะถ้าไม่ฟ้องเนี่ยในคดีหลักของอัยการกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยเขาก็ยันมาแล้วว่าเขาฟ้องประมาทถ้าฟ้องประมาทเนี่ยทางฝั่งจำเลยเนี่ยเขาสารภาพได้เลยเมื่อสารภาพเสร็จปุ๊บคดีจบเลยนะฮะเราฟ้องอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าตามวิธีการพิจารณาความทางอาญาเนี่ย ในศาลหนึ่งมันจะฟ้องในเหตุการณ์เดียวเนี่ยจะฟ้องซ้ำไม่ได้นะฮะ นอกจากมีพระราชบัญญัติรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ปี2526ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนว่าเราจะสามารถฟ้องซ้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทางทีมงานเนี่ย ดำเนินการไปด้วยความค่อนข้างรอบคอบมากนะฮะรอบคอบมากนะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่นะครับสะเทือนขวัญแล้วก็พี่น้องประชาชนทั้ง66ล้านคนดูอยู่แล้วก็ในส่วนของหลายภาคส่วนด้วยกันก็ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีนะครับ พยานทุกพยานนะฮะเราใช้หมายศาลทั้งหมดแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเราทั้งหมดนะฮะก็ถือว่าเขาต้องการที่จะ คืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมและครอบครัวรวมทั้ง คืนความยุติธรรมเปลี่ยนแปลงระบบยุติธรรมให้เกิดขึ้น สำหรับสังคมไทยที่ดีขึ้นคำว่าคนจนติดคุกนะฮะไม่มีเส้นสาย คนจนเนี่ยทำไม่ได้ทำผิดแต่ติดคุกคนรวยเนี่ยมีเส้นสายมีพรรคพวกเยอะ ทำผิดแต่รอดคุกหรือติดน้อยเนี่ย จะไม่มีต่อไปนะฮะนี่คือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมโดยใช้น้องแตงโมโมเดลนะครับ น้องแตงโมโมเดลคือทุกภาคส่วนมาร่วมกันในการทำคดีน้องแตงโมโดยที่ ผู้เสียหายไม่ต้องเสียเงินเลยนะฮะไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ก็ในอนาคตเนี่ยแตงโมโมเดลก็จะเป็นโมเดลในการทำคดีอื่นสำหรับพี่น้องประชาชนโดยใช้รัฐ แล้วก็ใช้ภาษีอากรของพี่น้องประชาชนมาดูแลประชาชนด้วยตนเองนะครับ มิฉะนั้นคือพรรคไทยศรีวิไลจึงจำเป็นต้องเสนอ ร่างพระราชบัญญัติสำนักงานทนายรัฐ ที่ให้รับทนายความที่เก่งๆประมาณ 30,000 อัตรานะฮะ มาดูแลคดีทั้งโจทก์และจำเลยในการหาพยานหลักฐานต่างๆนะครับ แล้วก็แก้ไขพระราชบัญญัติปวิอาญาเป็นพระราชบัญญัติสืบสวนคดีอาญาปี 2565 นะครับ เพื่อรับหลักฐานจากภาคประชาสังคมนะครับภาคประชาชนนะครับแล้วก็แยกส่วนในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยให้อัยการมาร่วมด้วยนะครับ ส่วนนิติเวชเนี่ยนิติเวชตำรวจก็ไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ นิติเวชตำรวจก็ไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็พิสูจน์หลักฐานของตำรวจอาจจะไปอยู่กระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็เปิดช่องให้รับหลักฐานในส่วนของทั้ง การพิสูจน์หลักฐานภาคเอกชนนะครับนิติวิทยาศาสตร์ของภาคเอกชนที่ได้รับความน่าเชื่อถือก็สามารถรับหลักฐานได้นั่นคือการแก้ไขกฎหมายปวิอาญานะฮะให้เป็น ร่างพระราชบัญญัติสืบสวนคดีอาญาปี 2565 นะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าพระราชบัญญัติปวิอาญาปี 2548 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2เนี่ย มันล้อมาจากปวิอาญาพรบปวิอาญาปี 2477 นะครับตั้งแต่ เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มา 2 ปีแค่นั้นนะครับกฎหมายนี้เป็นกฎหมายเก่านะฮะกฎหมายเก่านะครับ เพราะฉะนั้นจึงเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะจะได้เข้าใจพร้อมกันนะครับ เราจำเป็นต้องฟ้องครับเพราะถ้าเราไม่ฟ้องเนี่ย มันจะถือเป็นการฟ้องซ้ำนะครับมันฟ้องซ้ำไม่ได้นะครับเพราะถ้าจำเลยบน5คนบนเรือเนี่ยรับสารภาพในคดีที่อัยการนนทบุรี สั่งฟ้องแล้วเนี่ยมันไม่ต้องสืบพยานนะครับมันจบเลยนะฮะมันจบเลยแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องอีก นอกจากพรบรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะร่วม39ปีมาแล้วไม่เคยมีประชาชนคนใดรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องข้อกฎหมายข้อนี้คุณแม่เข้าใจดีนะครับเพียงแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องมีความรอบคอบในการดำเนินการทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับ ผู้เสียหายตามปวิอาญามาตรา 2ครับผมเพราะฉะนั้นผมขอเรียน พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนนะให้เข้าใจโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ตกลงแค่นี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ